ต่อไป ด้านบนนะคะ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูล สมาชิกของเราเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเบื้องต้นของเราเรียบร้อยแล้วว่าชื่อนามสกุลข้อมูลผู้แนะนำถูกต้องหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะให้เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของตัวไอคอนรูปต่างๆนะ จะเป็นเกี่ยวกับ ระบบรายงานของเรานะคะ เป็นระบบออนไลน์นะ เดี๋ยววันนี้ตัวแรกเลยนะคะ ตรงนี้นะ ที่เป็นรูปในส่วนของตัวกระดาษตัวนี้ แจ้งงานพรบออนไลน์นะคะ ตัวแรกเลยจะใช้สำหรับพี่ๆสมาชิกที่มีบัตรนายหน้าแล้วนะคะ บัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะ ที่ยังไม่หมดอายุนะคะทำการเบิกในส่วนของตัวกระดาษพรบไปคีย์ออกเองนะ ตรงนี้นะคะจะใช้สำหรับคนที่มีบัตรนายหน้าแล้วนะคะ ต่อมานะคะทางด้านขวามือที่เป็นรูปรถตรงนี้ แจ้งงานภาคสมัครใจออนไลน์ตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมโยงกับตัวพรบออนไลน์เช่นกัน ก็คือพี่ๆสมาชิกที่มีในส่วนของตัวบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยทำการเบิกในส่วนของตัว ประเภทไปคีย์ออกเองนะคะ ต่อมา จะเป็นในเรื่องของตัวด้านล่างทางขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเชื่อมโยงกันนะคะ ข้อมูลผู้เอาประกันภัยนะคะ ตรงนี้นะ จะเชื่อมโยงกับ2ตัวบนก็คือตัวแจ้งงานแล้วก็แจ้งงานพรบแล้วก็แจ้งงานตัวภาคสมัครใจนะคะสำหรับตัวข้อมูลผู้เอาประกันภัยตรงนี้ จะใช้คีย์ข้อมูลผู้เอาประกันภัยในขณะที่พี่ๆสมาชิกมีการแจ้งงานนะคะพี่ๆสมาชิกจะเลือกคีย์ตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ ข้อมูลผู้เอาประกันภัยก่อนเลยก็ได้นะคะ ใส่ข้อมูลผู้เอาประกันภัยไปในหน้านี้เลยก็ได้ หรือในขณะที่คีย์ในส่วนของตัวพรบหรือว่าประเภทออนไลน์ ก็จะมีข้อมูลให้เพิ่มผู้เอาประกันภัยเช่นกัน ก็สามารถคีย์ในหน้านั้นได้เช่นกันนะคะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปเครื่องหมายถูกตรงนี้นะ เช็คเบี้ยทำใบเสนอราคานะคะ เราสามารถเช็คเบี้ยทำใบเสนอราคาผ่านทางระบบออนไลน์ได้ด้วยตนเองนะ ตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะ มีหน้าตาของการเช็คเบี้ยให้ เดี๋ยวเราจะมีในสไลด์ถัดไปนะคะ สามารถเช็คเบี้ยเองได้ง่ายนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเบี้ยตรงนี้ที่เราเช็คจะเป็นเบี้ยแพ็กเกจสำเร็จรูปนะ ถ้าเกิดว่าในระบบหรือว่าในรุ่นรถนั้นที่พี่ๆสมาชิกมีการเลือกข้อมูลเข้ามาแล้วไม่พบเบี้ยนั่นแสดงว่าไม่มีเบี้ยแพ็กเกจนั้นนะคะก็ต้องทำการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายหรือสาขาเพื่อให้เขาทำการเช็คเบี้ยให้นะคะ ต่อไปตรวจสอบงานมอเตอร์ที่เป็นรูปรถแล้วก็มีวงกลมสีเขียวๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นงานที่เรามีการแจ้งงานเข้ามาผ่านทางระบบศรีกรุงนะคะ อย่างเช่นพี่ๆมีการแจ้งงานเข้ามาวันนี้ แล้วเราสามารถเข้าไปตรวจสอบจากหัวข้อนี้ได้ว่างานที่เรามีการแจ้งงานเข้ามาเนี่ยน้องๆคีย์ลงระบบให้แล้วหรือยังนะคะ ตรวจสอบได้จากเลขรับแจ้งนะ ถ้าเกิดว่าน้องๆมีการแจ้งงานเข้ามาในระบบแล้ว ให้เช็คจากเลขรับแจ้งได้เลย ปกติเลขรับแจ้งจะโชว์ภายใน1วันนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาเช็คแล้ว งานทะเบียนนี้เรามีการแจ้งงานเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่ทำไมเลขรับแจ้งยังไม่มี ยังไม่เกิดให้ติดต่อกับน้องๆได้เลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าความคุ้มครองของพี่ๆสมาชิกยังไม่มีนะ ถ้าเกิดว่าเลขรับแจ้งยังไม่โชว์นะคะ ตรงนี้นะ ต่อไปเป็นรูปหน้าจอคอมแล้วก็มีมืออย่างนี้นะคะนั่นคือหัวข้อการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าพี่ๆสมาชิกเปลี่ยนรหัสผ่านไปเรียบร้อยแล้วเกิดอุ้ยฉันเปลี่ยนยาวไปอ่ะกลัวจำไม่ได้อ่ะอยากเปลี่ยนใหม่ทำยังไงดีในหน้านี้ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนใหม่ได้เช่นกันนะคะสามารถกดเข้าไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้ตามวิธีหน้าแรกเลยที่ วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะทำขั้นตอนเดียวกันแล้วก็สามารถกดเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้นะคะ ต่อไปหัวข้อรายงานตรงนี้ก็จะมีหลายหัวข้อเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปในสไลด์ถัดไปนะตรงนี้ขอข้ามก่อนนะคะ งานทะเบียนนะคะหัวข้อนี้ทางด้านขวามือตรงนี้ที่เป็นรูปจอคอมพิวเตอร์แล้วก็สีฟ้าๆตรงนี้นะคะงานทะเบียนจะใช้สำหรับพี่ๆสมาชิกที่มีการแจ้งต่อภาษีผ่านทางบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์ของเรานะคะตรงนี้นะก็จะโชว์เลยว่าน้องๆพนักงานท่านไหนเป็นคนรับเรื่องเข้าไปวันที่เท่าไหร่และตอนนี้ระบบเรามีการต่อภาษีให้แล้วหรือยังสามารถเข้ามาเช็คได้จากข้อมูลตรงนี้เลยนะคะ ต่อไป ตรวจสอบรายละเอียดการเบิกจ่ายแล้วก็จัดส่งกรมธรรม์ที่พี่ๆสมาชิกมีการมัดจำไปนะคะในหัวข้อนี้นะทางด้านซ้ายมือนี่นะคะตรงนี้นะจะใช้สำหรับพี่สมาชิกที่มีในส่วนของตัวบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยและทำการเบิกในส่วนของตัวกระดาษประเภทแล้วก็พรบไปคีย์ออกเองนะคะพี่ๆสมาชิกสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ว่าเรามีการเบิกในส่วนของกระดาษกี่ฉบับบริษัทอะไรน้องๆท่านไหนเป็นคนทำการเบิกให้ขั้นตอนการอนุมัติกรมธรรม์ตัวนี้ออกแล้วหรือยังนะคะสามารถเข้ามาตรวจสอบได้จากหัวข้อนี้เลยนะคะ ต่อไป หัวข้อแจ้งเปิดโค้ดลูกทีมตรงนี้นะคะเป็นหัวข้อใหม่นะซึ่งในอนาคตนะคะเราจะให้พี่ๆสมาชิกที่มีการไป recruit ของลูกทีมหรือ recruit คนอื่นเข้ามาทำการสมัครสมาชิกต่อจากที่สามารถเปิดรหัสสมาชิกได้เองแล้วโดยที่ไม่ต้องส่งให้น้องๆพนักงานเลยบางทีเราไป recruit ได้ recruit ได้เย็นแล้วเราเกรงใจน้องๆน้องๆก็งานเยอะแล้วเราอยากเปิดโค้ดเองในอนาคตนะคะเราจะมีในส่วนของตัวข้อมูลแจ้งเปิดโค้ดลูกทีมให้พี่ๆสมาชิกคีย์ผ่านทางช่องทางออนไลน์นี้ได้เลยนะคะแต่ต้องเน้นย้ำนิดนึงนะสำหรับการคีย์เปิดโค้ดเองนะคะข้อมูลหลักๆเลยที่พี่ๆจะต้องใส่ถูกต้องเลขบัตรประชาชนข้อมูลผู้แนะนำถ้าเกิดว่าพี่ๆสมาชิกกรอกมาแล้วในส่วนของตัวข้อมูลผู้แนะนำถ้ากรอกมาผิดแล้วอันนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ในทุกกรณีนะอันนี้ก็เป็น ข้อนิดนึงที่ให้พี่ๆต้องระมัดระวังในการคีย์เปิดโค้ดเองนะคะตอนนี้ทาง IT ก็กำลังทำระบบอยู่นะคะถ้าเกิดว่าสามารถเปิดได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไป การต่ออายุสมาชิกทางด้านซ้ายมือนี้นะคะมุมเป็นไอคอนด้านล่างสุดเลยนะคะตรงนี้พี่ๆสมาชิกสามารถต่ออายุผ่านทางระบบได้เลยในกรณีที่เราอยากคีย์พรบออนไลน์เองเรามีการเบิกในส่วนของตัวพรบออนไลน์ไปแล้วแต่เราลืมต่ออายุอะทำไงดีล่ะดึกแล้วอะ เราจะทำยังไงดี 4-5 ทุ่มแล้วไม่มีน้องๆคนไหนที่ต้องติดต่อได้แน่ๆเลยแล้วเรามีงานพรบเข้ามาด่วนหรืองานประเภทเข้ามาด่วนเราต้องการคีย์งานแต่รหัสเราหมดอายุแล้วพี่สมาชิกสามารถเข้ามาหน้านี้ได้นะคะแล้วก็ทำการต่ออายุสมาชิกตรงนี้ได้นะคะจะเป็นการต่ออายุสมาชิกเองนะผ่านทางระบบออนไลน์นะคะมีการให้เลือกแผนตามความคุ้มครองที่พี่ๆสมาชิกต้องการเลยแล้วก็ จะเป็นช่องทางการตัดผ่านบัตรเครดิตในการชำระเงินนะคะตรงนี้ก็สะดวกรวดเร็วนะคะ เหมาะสำหรับพี่ๆสมาชิก ลองเข้าไปเล่นดูได้นะคะลองเข้าไปกดต่ออายุดูได้นะคะตรงนี้นะ และหัวข้อสุดท้ายนะคะคำถามที่ถูกถามบ่อยตรงนี้ทางด้านขวามือรูปสุดท้ายเลยนะคะทางบริษัทก็จะมีการรวบรวมคำถาม ที่พี่ๆสมาชิกถามเข้ามาบ่อยไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้งานออนไลน์เข้ายังไงเล่นยังไงวิธีการคีย์พรบแล้วก็ประเภทเบื้องต้นทำยังไงนะคะตรงนี้เรามีแจ้งวิธีบอกไว้หมดเลยนะคะตรงนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้จะเป็นคำถามที่เรา ถูกพี่ๆสมาชิกถามบ่อยเราก็เลยนำเอาคำถามเนี้ยมาแล้วก็มาตั้งคำตอบให้กับพี่ๆสมาชิกนะคะตรงนี้นะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะเลื่อนมาดูทางด้านขวามือนะเราก็จะมีในส่วนของตัวโปรแกรมเช็คเบี้ย ไฟออนไลน์ของ Allianz CP นะตรงนี้นะ ก็จะมีให้พี่ๆสมาชิกลองเข้าไปกรอกข้อมูลดูได้นะคะสำหรับตรงนี้นะ ต่อมา ดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรม สำหรับโปรแกรมวันนี้นะคะเป็นคอร์ส First Step ใช่ไหมถ้าบางคนอบรมแล้วจับไม่ได้เราอยากรู้เราอยากมีเอกสารเราต้องเอาได้ที่ไหนนะคะบางท่านถามมานะก็สามารถดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว MGM แบบเต็มแล้วก็แบบย่อ2หัวข้อตรงนี้สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ลองไปอ่านดูได้นะคะสำหรับตรงนี้นะ ต่อมา ดาวน์โหลดไฟล์หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายนะคะตรงนี้นะบางคนเข้ามาในระบบแล้วนะคะสำหรับปีที่แล้วเรายังไม่ทำการกรอกในเรื่องของตัวการชำระภาษีเลยเราจะเอาตัว50ทวีได้จากไหนนะคะบางคนไม่ทราบนะว่าอยู่ตรงไหนนะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะตัว50ทวีนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะ ดาวน์โหลดไฟล์หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายด้านบนนะคะตรงนี้นะ ให้ทำการกดดาวน์โหลดแล้วก็นำไปคีย์ผ่านทางระบบการยื่นภาษีออนไลน์หรือติดต่อที่กรมสรรพากรได้นะคะสำหรับการเสียภาษีของปีที่แล้วนะคะ ต่อมานะคะด้านล่างตรงนี้นะ ด้านล่างตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวคะแนนทริปท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้นะก็จะมีโชว์สำหรับพี่ๆสมาชิกที่ทำคะแนนเพื่อที่จะไปทริปท่องเที่ยวในปีหน้าของเรานะคะตรงนี้นะคะก็สามารถดูได้ว่าตอนนี้ยอดคะแนนของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วถึงเกณฑ์ที่เราจะพอมีลุ้นไปเที่ยวแล้วหรือยังนะคะตรงนี้ก็สามารถเข้ามาเช็คดูได้นะคะ